เฮ้อเล่นชิงช้าสนุกจังเลย อิด
มาเล่นด้วยดีกว่า
อิดเป็นอะไรเนี่ยทำไมอิดนั่งวีลแชร์แบบเนี้ย
อิดโดนรถสิบล้อชน
ฮะ อะไรนะ
อิดโดนรถสิบล้อชนอะ
อิดพี่พูดจริงๆนะ ไม่ตายก็บุญและอิด สวัสดีครับ ผมไอจากช่อง LaKinKon นะครับ
และสวัสดีครับ ผมอิดจากช่อง LaKinKon เหมือนกันนะครับ
วันนี้นะฮะ เรามาอยู่ในเกม Meep City น่าจะใช่นะ ผมเรียกชื่อเกมผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะฮะ อิดแล้วก็อยู่กันสองคนมานานแล้วนะอิด
ก็ใช่นะ
เดี๋ยววันนี้นะฮะ เราจะมาแนะนำเพื่อนใหม่ของเรานะฮะ
ใครเหรอ
อิดคิดว่าเป็นใครล่ะ
ไม่รู้
คนคนนั้นก็คือ ผมเอง ผมชื่อ จะปุ๊ดครับ ผมกระโดดอยู่ตรงนี้ผมกระโดดอยู่ตรงนี้
ใครคือจะปุดฮะ
ผมกระโดดอยู่ตรงนี้
อ๋อคนนี้เหรอ
ไม่ใช่คนนั้น คนนี้ ผมไม่ได้นั่งวีลแชร์ ผมหัวสีฟ้า คือแบบนี้เนี่ยมันเป็นเกมสร้างบ้านนะฮะ ซึ่งผมไม่มีบ้าน เพราะทุกคนก็อาจจะรู้ว่าผมจนคืออิดกับ จะปุ๊ดเขามีบ้านไง ผมก็จะไปอยู่บ้านจะปุ๊ดนะฮะ ผมจะไม่อยู่บ้านอิดเพราะบ้านอิดมันดูไม่ดี มันดูแย่
ทำไม ดูดีนะ
นำไปเลยจะปุ๊ด ได้ฮะ เดี๋ยวจะปุ๊ดจะนำทุกคนไปเองนะฮะ จะปุ๊ดอยากแนะนำบ้านจะปุ๊ดมากเลย บ้านจะปุ๊ดน่ะ มีทั้งทีวี ห้องอาบน้ำและเตียงสุดนุ่มๆ แถมยังมีตุ๊กตาหมีอีกต่างหาก
จริงหรือไง
นี่บ้านของจะปุ๊ดเอง
งั้นเดี๋ยวอีไปดูนะ
งั้นเดี๋ยวผมลองเข้าไปในบ้านของจะปุ๊ดด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะปุ๊ดจะนำพาไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ของจะปุ๊ดเอง บ้านจะปุ๊ดอาจจะดูเล็กๆ แต่ข้างในมันใหญ่มากเลยนะ
มันเป็นสี่มิติหรือไง
น่าจะ มันเล็กมากเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็เป็นที่ปลูกดอกไม้ จะปุ๊ดจะปลูกดอกไม้โชว์ตอนนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ ตอนนี้นะฮะ จะปุ๊ดปลูกดอกไม้โชว์นะฮะ
พี่ไอ อินมีญาติมาแนะนำอ่ะ พี่ไออยากเจอไหม
จะปุ๊ดต้อนรับทุกคนครับ นี่คือบ้านของแป๊บนึงนะจะปุ๊ด นี่บ้านจะปุ๊ดจริงๆเหรอ ไหนบอกว่ามีห้องอาบน้ำไหนมีบอกว่ามีทีวี ไหนบอกว่ามีโซฟา มันไม่มีอะไรเลย มีแต่พรม ดูสิ ไม่มีอะไรเลย ก็จะปุ๊ดบอกว่าจะมาตกแต่งวันนี้นี่นา จะปุ๊ดซื้อของมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะปุ๊ดจะมาตกแต่งตรงนี้เลยนะฮะ จะปุ๊ดก็จะเอาห้องตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะฮะ จะปุ๊ดก็ชอบดู Nyan Cat ก็จะเอา Nyan Cat วางอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีวีของจะปุ๊ด ที่จะปุ๊ดซื้อมาในราคาถูกเพราะว่าเป็นทีวีมือส 2 อิดพี่ขอไปอยู่บ้านอิดแทนได้ไหม
ได้มาอยู่บ้านอิดเลย
บ้านจะพุดดูไม่น่าปลอดภัยดูแบบ
ญาติอิดต้อนรับอยู่ด้วยนะญาติอิดจะรออยู่หน้าบ้านก็แล้วกัน
เดี๋ยวเราจะออกไปต้อนรับอิดด้านหน้าบ้านก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้อิดน่าจะมาถึงหน้าบ้านแล้วล่ะ
พี่ไอนี่คือญาติอิดเอง
ปั๊บปั๊บอิดอิด
พี่ไอ
อิด อิด ดูหน้าอิด
พี่ไอ มาให้อิดจับ
ดูหน้าอิดดูหน้าอิดมันดูน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัว2ตัว5
พี่ไอมานี่
บาทมากๆอย่ามาป่วนบ้านจะปุ๊ดสิจะปุ๊ดเขารีวิวบ้านอยู่
พี่ไอต้องมาหาอิดนะ ได้เปลี่ยนหน้าเป็นหน้าปกติก็ได้เดี๋ยวทุกคนจะกลัวนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านจะปุ๊ดกันเลยนะฮะเดี๋ยวจะปุ๊ดก็จะมาทำบ้านต่อนะฮะ จะปุ๊ดก็จะมา ตกแต่งนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบห้องครัวนะฮะตรงนี้จะปุ๊ดคิดว่าจะทำเป็นห้องครัวดีกว่านะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะวางตู้เย็นนะฮะอันนี้เป็นตู้เย็นของจะปุ๊ด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวของจะปุ๊ดเองนะฮะ จะปุ๊ดได้ฟรีมาทั้งหมดเลย
พี่ไออยากมาเที่ยวชมบ้านอิดไหมบ้านอิดก็สวยนะ
บ้านอิดมันต้องเป็นผีสิงแน่ๆเลยเหมือนญาติของอิดนั่นแหละญาติของอิดหน้าตาน่ากลัวหน้าแปลกประหลาด
ไม่จริง ไม่จริง
จะปุ๊ดคิดว่าเราจะมาเปลี่ยน ลายบนพื้นนะจะปุ๊ดก็คิดว่าเอาเป็นลายสีดำดีกว่านะฮะ เพราะว่าจะปุ๊ดคิดว่าลายสีดำเนี่ยมันจะดูแบบทำความสะอาดง่ายนะฮะแล้วก็ดูไม่เปื้อนยากด้วย แล้วอิดจะไม่มาดูบ้านจะปุ๊ดเลยเหรอ
ไม่พี่ต้องมาดูบ้านอิดสิ
งั้นเดี๋ยวจะปุ๊ดก็ทำเองเลยนะฮะ ตรงนี้จะปุ๊ดคิดว่าจะเอามันเป็นโซนห้องนอนนะฮะจะปุ๊ดก็ได้ซื้อเตียงใหญ่มาแล้วอันนี้เป็นเตียงสำหรับจะปุ๊ดเองนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเตียงของพี่ไอนะฮะก็นอนข้างๆจะปุ๊ดเลยแต่จะปุ๊ดจะได้เตียงใหญ่กว่า
ทำไมจะปุดนี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย
ใช่จะปุ๊ดเห็นแก่ตัวก็นี่บ้านจะปุ๊ดนี่ผมต้องนอนเตียงใหญ่จะปุ๊ดต้องนอนเตียงเล็กสิ จะปุ๊ดไม่เข้าใจอ่ะจะปุ๊ดขี้โกงอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะปุ๊ดก็จะทำเป็นห้องอาบน้ำนะฮะเขาก็แถมส้วมมาให้จะปุ๊ดก็ไม่ต้องทำส้วมนะฮะ จะปุ๊ดก็ซื้อแค่ กระจก แล้วก็ซิงค์ล้างหน้านะฮะตอนนี้ แล้วก็ วาง ที่อาบน้ำลงไปนะฮะก็ บ้านจะปุ๊ดก็เสร็จแล้วฮะแต่จะปุ๊ดคิดว่าเราคงจะต้องเปลี่ยนพื้นตรงนี้นะฮะ เพื่อให้พื้นตรงนี้เนี่ย ดูเป็นห้องน้ำมากขึ้นถ้ามันเป็นพรมเนี่ยมันอาจจะเปื้อนแล้วเช็ดออกยากนะฮะเดี๋ยวจะปุ๊ดจะมาลองอาบน้ำครั้งแรกนะฮะแป๊บหนึ่งนะครั้งแรกเหรอจะปุ๊ดไม่เคยอาบน้ำเหรอ
จริงดิ
<laughs> เดี๋ยวจะปุ๊ดจะลองกดน้ำนะฮะ ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วจะปุ๊ดใส่น้ำเย็นจะปุ๊ดรู้สึกสบาย ตอนนี้เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้อง จะปุ๊ด มันจะดูทุเรศไปหน่อยนะ ไม่ออกไปออกไปชิวชิวชิว ตอนนี้นะฮะจะพุทธก็จะมานอนแล้วเพราะตอนนี้เริ่มดึกแล้วจะพุทธก็ง่วง
แต่อิดไม่ง่วง หยุดกลเสียงดัง
แป๊บนึงนะถ้าผมสังเกตไม่ผิดเนี่ย เตียงผมเนี่ยมันดูแปลกๆนะ จะปุ๊ด ทำไมการวางเตียงนี่มันดูวางเตียงแปลกๆนะมันต้องวางด้านนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่อันนี้วางเตียงถูกละนี่ ถูกแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกจากบ้านเลยนะฮะตอนนี้เช้าแล้วจะปุ๊ดจะออกไปทำงาน
พี่ไอ
ตอนนี้จะปุ๊ดก็มาบ้านอิดอู้
อันนี้ของพี่ไออันสีฟ้านี่ของพี่ไอออกไป
บ้านอิดสวยจังเลย
อันนี้ของอิด นั่นแหละแล้วก็มาที่ห้องนอนก่อน
แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องนอนสุดสวย มีใบไม้ด้วย
แล้วก็ เปลี่ยนช่องดีกว่า
มันเปลี่ยนช่องได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
อะไรเนี่ยอินดูอะไรกบเต้นโยกย้ายเหรอ
ไม่รู้อะแต่ อิดจะอาบน้ำแล้ว
มีความสวยงาม จะพุทธขอถ่ายวิดีโออีกด้วยนะ
ไม่ หยุด
<laughs> จะพุทธจะถ่ายวิดีโออีกแล้ว <laughs> คือเท่าที่ผมลองตกปลามานะคือการตกปลาเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อยถ้าสมมติมุมกล้องมันเปลี่ยนก็แบบเปลี่ยนแค่แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็จับปลาแบบนี้นะฮะวิธีการจับปลาก็จับปลาแบบนี้
จับปลา
จะพุทธจะได้กินปลาแล้วจะพุทธรู้สึกดีใจ
อิดก็จะได้กินปลาด้วยเหมือนกันนะ โอเคได้ปลา8 บาท
ตอนนี้นะฮะจะพุทธก็ได้ปลามาเยอะเลยได้ปลามาตั้ง3ตัว
อิดก็ได้มา2ตัวแล้ว
คือตอนนี้นะฮะคือแถวบ้านผมเนี่ยตอนเนี้ยท้องฟ้ามันแบบฝนตกแล้วก็แบบมีแต่เสียงครูดคราดครูดอาบราด แบบฟ้าร้อง
ท้องฟ้าเสลดติดคอ
ใช่ท้องฟ้าเสลดติดคอนั่นแหละถ้าสมมุติมันมีเสียงแบบครูดคราดราวราวแล้วก็เสียงสาสาสาก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าแบบ แถวบ้านผมฝนตกไงฝนตกแล้วก็มีเสียงแบบพายุมาเข้าใจปะพายุเริ่มเข้าแล้ว ตอนนี้จะพุทธก็ตกปลาได้ถึง7ตัวแล้ว
อีตกปลาได้8ตัว
จะพุทธจะเอาไปขายจะพุทธอยากขายปลาจะพุทธจะได้เอาเงินไปซื้อของเดี๋ยวจะพุทธตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะขายปลาแล้วนะฮะตอนนี้ขายปลาได้กี่บาท24 บาทเหรอ ตอนนี้เราก็มีเงิน400นะจะพุทธเราจะเอาไปทำอะไรดี จะพุทธก็ไม่รู้จะพุทธไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี งั้นเดี๋ยวเราเอาไปซื้ออะไรดีๆนะ เราเอาไปซื้อของจาก Fortune แล้วกันเนี่ยอันข้างหน้าเนี่ยมันอ่านว่า Fortune นะฮะ Fortune คุกกี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยเห็นไหม
ทำเพลงเขาพังหมด
<laughs> ใช่นี่ ผมมีของที่อยากได้ละอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้
เอ้ยก็อยากได้เหมือนกัน
อันนี้แบบดูดีมาก โอ้
กี่บาท
พันหรูโอ้ไม่นะ คลิปนี้นะฮะเราซื้ออันนี้ไม่ได้แต่คลิปหน้าไม่แน่นะฮะคลิปหน้าไม่แน่อันนี้เจอกันเจอกันถ้าอยากให้ผมเล่นคลิปหน้า ก็
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์ให้ถึง20ไลค์พอ20ไลค์พอผมก็จะเล่น EP 2นะฮะแต่สำหรับวันนี้นะฮะตอนนี้นะฮะจะพุทธก็ได้หลับไปแล้วนะฮะแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะจะพุทธที่ไม่ได้มาปิดคลิปกับเราเพราะว่าเขาหลับไปแล้วนะฮะ
พี่ใหญ่เงียบๆเดี๋ยวจะพูดตื่น
ใช่เดี๋ยวจะพุทธตื่นนะฮะคลิปนี้นะฮะจะจบภายใน3 2 1